สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านสบายดีพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวสบายดีพี่น้องทางต่างประเทศเด้อ มื้อนี้สาวสุปรีสิพาพี่น้อง ขึ้นบนหลังคาพี่น้อง หากว่าแม่นสาวสุปรีจะขึ้นให้ตากล้องขึ้นขึ้นบ่ได้ สิสิขึ้นไปอันนั้นพี่น้อง หน้าต่างมันยังบ่ทันได้ใส่แต่ว่าข้างบนมันอัน ตะปูมันทอนแม่นบ่
ให้สิขึ้นได้ใช่ป่ะขึ้นซ้อมหลังคา
ขึ้นแนวใดล่ะ ไอ้ตะปูมันทอนแล้วมันเฮาต้องขึ้นไปอันตอกมัน
เที่ยวกัน อันแนวกันน้ำเขา ไปใส่ ถ้าได้ก็จะขึ้นได้ใช่ป่ะ
นี่แหละ
ค่อยขึ้นใส่ว่าแต่เก่า
เอาอันนี้มานี่นี่นี่เอาอันนี้มาง่อยนี่
ฮะ
เอาอันนี้มาไว้นี่แล้วก็ปีนขึ้น
ขึ้นภู
โอ้ยใส่ยากเลยนะเนี่ยมาง่อยนี่ มาหามมาแล้วง่อยขึ้น ง่อยเอาดีกว่านะ
ซ้อมพี่น้อง ย่านพายุเอาไป
ซ่อม
พายุฤดูร้อนเข้ามาเนาะฮ้าย ปิวว่อนนะนะ
เห็นบอก เมื่อวานนี่ล้อมหัวกูปิวเวิงเวิงเวิงมาในนานะ
แต่แต่
เอามาแล้วปีนขึ้น
อึ๊บอ้าว
เออขอที่จ้าผายเจ้ากระเหยียบเนี่ยไม่
เดี๋ยว
เออ
เอาเอาดีดี
นี่คือเดือดงับเดือดงับ
ห้องดูห้องหันละ ขอขึ้นก่อนเด้อเอาบุ้ยกุบบ่เฮ้ย กุบภาวนาเนาะตายโดดบัดให้เด็ด
กูก็เอาเมื่อซะ หน้าแดงหน้าดำเบิดละ เจ้าของจับเองเตะเอง
ขึ้นบ่ได้
ฮะ ซ้ำนี้ยังขึ้นบ่ได้อยู่ เออ ลักหัว ไปให้บักเทพไทยมาขึ้นไปยากอะไรก็ดี
เด้นะ สบายดีพี่น้อง
ตากล้องก็ขึ้นบ่ได้ไปทางใดซะ
หาทางขึ้นบ่ได้บัด
ขึ้นหลังคาบ่
แต่เข้าก็ขึ้นใช่บ่ คันไดคันได
คันได
ซาเล้งก็ยังได้สูง
สำคัญ สำคัญกับตั้งตัวนี้ ขึ้นเฮือนป้าบ่เออนี่นี่เอาตะเอาตัวนี้โอ้ตายอีแม่อีพ่อ เหยียบอันต่อตัวนั้นบ่ หรือว่าสิเอาตั้งไปง่อยบ่ โอ้ยลักหัวก็ได้พ่อเอ้ย โอ้ยไม้ก็บ่ค่อยดีได้แหละ เสียวเด้ เอาหัวตำหัวตำ คันกายเอิกไปแล้วมันขึ้นได้ บัดลงเจ้ากระโดดท่อนโลด
ไม่มันเต็มแล้วออกมาหน่อย
เจ้าของบ่ขึ้นตอก เล็กตะปูทอนบ่ได้พี่น้องเอ้ยอยู่เทิงค่ะ ขึ้นได้อยู่ สิขึ้นได้อยู่ ได้เนาะ
ไม่ยุ่งเด้อนี่
เออไม้ขะยูงข่อยหบสร้าง
เด้อจะมี
อ้ยาย ไม้พะยูง
หายา
ไม้พะยูงเอาขึ้นไว้อยู่เทิงพู้น
พอไม่ใช่ว่าตะปูนี่
อืมเล็กตะปูบ่มีจักอัน สะพอลมมามันจึงดังกะกักกะกัก เอาดีๆได้อเฒ่าเอ้ย ขาเขาซะมาสั่นแท้บ่ โว้ ตายแหละ <laughs> โตน้อยๆหนึ่งสิฮักอยู่บ่
เหตุการณ์มันก็
เจ้าเหยียบหมองนั่นติเออ
ตรง
ให้มันสื่อตรงสื่ออันค้างสื่อคือมันน่ะนะ เอาขึ้นค้างนี่นะดีแล้ว เอาตีนขึ้นค้างนี่ เออ แล้วก็เหยียบหันเลย เหยียบ เหยียบมองตรงนะยับเข้าไปอีกก็ได้ เออ ขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นเทิงหลังคาแล้วจ้ามื้อนี้ ขึ้นบนหลังคา
มันหัวว่างเลย
ห้อยหัวเบิดแล้วล่ะตามเส้นเหล็กตะปูไปค่ะ
นี่ว่างนี้
อ่า
ว่าง
ทางนี้นำ
คุณแม่
เออ ทางนี้ก็หัวคือกัน หากมันบ่ได้อันนั้นแม่นบ่ มันบ่ได้พูขึ้นบ่หันได้เหล็กตะปูถอนหันแม่นเบิดแล้วหั่นน่ะ ม้วนเหล็กตะปูถอนน่ะแม่นเบิดแล้วหัวน่ะ ตอกไม้เบิดโลด เจ้าเหยียบเบิ่งแล้วมันถอนขึ้นมาแล้วแม่นโลด ลุงขาวบ่ได้ไปการบ่มื้อนี้ ป้าแก้ว มีบ่อนอันนั้นนะ มื้อนี้มันจับอยู่แมงแคง โว้ จะหน่อยเอาสิไปเอา แล้วเอาแหละ โตเขาบอกนะเอาแหละ โตเขาบอกนะเอาแหละ สามหลังพี่น้องเฮียงกันนั่นน่ะบ้านลุงขาวพร บ้านลุงลอน บ้านสาวสุปนี <laughs> เสื่อมต่อกันเบิดเลยอยู่เนี่ย ติดกันเลยสองบ้าน อันนี้มองจอดรถลุงลอน เราก็ต่อเลยพอดีต่อกันใช่ค่ะ บ้านจัดฉันสามพี่น้อง สามพี่น้องค่ะ โคซกบ่ไปการเฮ้ยมื้อนี้ โอ้ยแดดเด้ จะได้สิบ่ฮ้อนบ่ ข่อยยืนอยู่นี่ข่อยฮ้อนเด้ ขึ้นซ่อมหลังคาแล้ว เฮาก็จะ ยังบ่ประตูยังบ่ได้พี่น้องเอ้ยจักสิไปให้ไผเฮ็ดให้เดี๋ยวนี้นะประตูอาดเฮือนนะ เฮือนครัวของเราน่ะ ยังสิเฮ็ดกอออกมาพี่อีกฮะคันมันหัวแล้วก็ม้างใหม่เท่านั้นแหละไม้มันห่างโพดเนาะหัวได้คันหัวผู้ใดแล้วพลาดหัวแตกปูกระเบื้องแล้วแหละสิได้เช็ดว่าสั่นแหละเรือนครัวของเราน่ะต้นมักมี่พี่น้องจ้ามามีแล้วละบ่ลงบ่ได้บาทนี่ <laughs> ย่างไปลงเรือนลุงขาวไปบ่ได้คือเก่าลงหมองเก่าเจ้านี่แหละบ่ลงสิง่ายอยู่เด้ขาลงมาใส่มันตั้งน้ำข่อยนี่ยามลงนะอยากกินป่นแมงแคงเด้เฮ้ยมันแดดได้กินหมองนี่นะ
แกะย่างแล้วลูก
กินหมองอื่นก็บ่กินได้สู้
กินมองนี่แล้วมันสะอาด
เอาดูมันมาได้มานี่
อืมมันโยมมานะนี่เด็กต้อง
มันแม่นบ่กินอะไรกันน่ะ
อืม ยังไม่ก็ได้
ปลา
มาพี่น้องกินส้มตำโมเมนต์
กินเริ่ม
ผักกั้นตอกกจอง
กินน้ำกับ
ตำซั่ว
ตำ
ตำซั่วข้าวปุ้นตำข้าวปุ้นโอ้ยอะไรเนี่ย
ยำข้าวปุ้น
นี่หัวหอยมาลงเลยเนาะ
ลูก ตัวคนกำลังสิลง
มาละมาละ
ป้าลุง
กินนะแม่
กินเด้อป้าลุง
อืมสบายดีปะลุงก่อนเร็วๆ
ไทยมาตรงเฮียนเลยกินส้มตำ
สบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุง
เลิกแล้วโรงเรียนเจ้านะ
ยังหูจักความหนาวนบน่ะ
สิได้ส่งนุ่งแล้วบ่ใส่สวยแฮง
นายอย่างไรเขาระวังนะนี่นะ
มาเด้อพี่น้องจ้า
เขาปลาก้นในทะเลนี่คือลงได้
เขามีแต่ผู้สาวเด้อกินตำมื้อนี้ป้า
พอยังวะ มีแต่คนสวยๆมีแต่คนงามๆ
ใส่เดียวเลย มีแต่คนสวยๆซองผมกับเบย
ฮะ
มีแต่รถทั้งนั้นเลยค่ะ
มีแต่ผู้
ป้อนเท่าแน่
เอา ป้อน
เอาไปสิป้อนเป็นลูก
เอาเอาเอาปาก
สิได้สิได้
พกเลยได้นี่นะ
เอามาสบายดีปะลุงก่อนโอ้โหหล่อเด้เด้โอ้ยมาหล่อเด้เด้เขาซ้ายนี่เด้
ไปรีบไปลุง
ยายเจ้าอิ่มแล้ว
แล้วเดี๋ยวกูกินกูกับเจ๊พ่อ
กินไรบ่ได้บ่บ่เท่านั้นละเจ้านะอยากกินพันกระปุ่นกะกินหน่อยเดียว
ตะวันประเทศไทยกินนะโอ้ยมือกล้องสั้นโทษบัน
ตากล้องคุณแม่เป็นตากล้องอุ้ยอย่ามาใกล้หนูไรกว่าหนูเฮงหักบาดนี้บ่เห็น
เขาจะเห็นถ่าสดในกล่องแล้วลูก มันอยู่เลยเด้อ
อ่า
เออสร้างมัน
มันบานโตเธอหนึ่ง
กินเบิดเด้อ
สร้างมันแม่เอาไปคุณ
แล้วมันอยู่แล้ว
มานะ
โอ้
นี่
แม่ยาย
ก็สร้างมันกินแม่กินซะก่อน
มากินน้ำเขา
มันบางคำใหญ่ๆนะพวกเจ้าก็ดี
ถ่ายเป็นอันนี้ก็จะเห็นหน้าผู้สาว
พี่น้องตาลายเอออยู่หัน
เด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บ
อืม ผู้สาว
ก็สิกินบ่ได้
โอ้ยกินข้าว
สาวนี่ก็ยัง
เบิด
ตอนแรก
งามนี่
อืม
สองสาวสามสาวเฮียงกันแล้ว
กิน กินตามสมคอยทางของมีผู้บ่าวมาแยง
สาว
มีแต่ผู้สาวงามๆ
เขาแตกดาก
อุ้ยน้ำโค้งมันก็เบิด
เอ
โอ้
อย่างมันเอา
สาวนั่นก็งามๆพอ
มีแต่ผู้สาวมือสอง
บ่ได้กินดอก
มีแต่ผู้สาวลูกติด
เอาอาหารมา
อืม
ลูกโยโย่อยู่ผู้สาวลูกติด
ข้างอยู่อ่อยๆอยู่บ่ได้กินดอก
ลูกสาวลูกสอง
ผู้สาวมือสอง
แม่ มันบ่แซ่บพักอันนี้ก็ยาวมา
ลูกสาวรุ่นสอง
แม่นบ่
ซื่อๆอยู่
เอาผู้เฒ่ามาตากแดดบาดนี่
แก้เพชรด้วยนะ
พักมันมีรสชาติ
บ่ได้ต้มน้ำบ่ยาย
มามา
ผู้เฒ่ามาตากแดดจะ
มันคือเป็น
ป้าแก้ว
เขานั่งในก็บ่นั่ง
คนอยากกินน้ำแล้วก็ของคนไกลถิ่นเลยลืมเบิดมาเด้อ
อืม จะพากันไปนั่งในก็บ่นั่งวันนี้ตากแดดกินข้าวกระบาบ
ง่ายห้องใหม่นะต้น
ตัวเองบอกแล้ว
บ่โจมได้
บ่มีเฮือนอยู่แล้วบาดนี่ประเทินเอ้ยเบิ่งไหนเขาเฮ็ดน่ะ
บ่นี่แหละแซ่
เขาว่าเฮ็ดนั่นนี่น่ะแซ่บพอกินในเขาก็บ่กิน
ข้าวข้างหมอนี่
เขาบ่ยอมเขาบ่ยอมเขาในเลย
นับเขาซะ
มีแต่ให้ยับอย่างเดียว
กลับมา
มาไปอีก
อ่าบอก
ตายเฮ็ดหน้าเฮ็ดนั่นน่ะก็ทุกข์ตายแล้วเนาะยังมากินตะแคงแดด
โอ้ย เอ็งกินทานนะหมูออกว่าจะกินทานจะเจ็บเจ็บเจ็บโลอี
เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าก็ทุกข์มากินข้าวก็ยังทุกข์อยู่ หัวเหลือมมามาไป
แดดแท้
กินอยู่เพื่อนนั่นสิเอิ้นมาลูกอยู่กินอยู่ป่าอยู่ดงไม่ได้ป่าลูก
เขาอยากพาไปกินอยู่ไฮหน้า
ข้างเลยก่อน
เจ๊มาลา
อืม คนน้อยมาดิคนน้อย
เออโอ้โหน้ำแบบเราเป็นแบบสภาพอากาศแบบเหมาะเนี่ย
โอ้ยไม่เป่าให้ เพียง
เอ็งละไงกูกุ้มเดี๋ยวไปจะเข่าดิ
เขาโลดลูกเขา
กินโลด
ยื่นเอายื่นเอา
โลด เอาแม่เอา
ยังบ่แล้วบ่ทั่วบ่เดี๋ยวนี้จะเอาลูกไผ่ลูกเคยนี่นะ
เจ้าว่ากูเอาอยู่บ่แล้วจะเชื่อเชื่อคือเดียวกูให้อีกแล้ว
ได้ร้านถ้วยก็ได้เนาะ
อันนี้ อันนี้ก็สาวเทินอันนี้ก็ตอนนี้
โอ้ยหวัดดี
อืมสาวเทิน
หวัดดีเด้อ
บ่ได้มีผัวได้นี่
ดีเนาะ
เออ
สาวโสด
กินข้าวเช้าโสดได้อันนี้นะพยายามบอก
สาวโสดได้นี่นะสาวโสด
มึงแน่ลูกคอยนะสาวโสดบ้าแต่ยัดเสื้อลงมาหญ้าเพิ่น
ใช่แต่สาวโสดแหละกินข้าวไม่ได้วัดดีไป อืม
มึงแน่
อืมแทบแทบแทบ
ตอนที่ได้ร้าน
อืมอืม
เลยเลย
บ่แม่นว่าโตกหนึ่งนั่นเนี่ยโตกสองเนี่ย
อุ้ยจะกระโดดกระเดี่ยเถอะ
อืมเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยมากินเด้อเพิ่นจะแซ่บแต่แท้พวก
เอาเด้อกินทั่วกับปุ้นเด้อ
ลาบซีนทั้งนี้เพราะว่าลาบซีนร้านเจ้า
อืม
เออโอ้
นะ
เต็มกระโตกอะ
ย
คนทัน
ญะโห
ลาบซีนลาบซีนเพราะว่า
ตัวปลาลูกเนาะ
อืมมาเด้อปลาลุงเอ้ยกินตำชั่วตำมั่ว
ตัวบะลุงบ่ตำข้าวปุ้น
แต่ลุงเอ
เด้อ
้ย
แต่ว่ามันตัวปลาลูกก็ได้
มาแม่ไม่ไทยอีกกัน
ซื้อซื้อซื้อ
ยังอีก
อีผู้
บริษัทนึงไม่กี่นั่นเวลาต้องได้ลูกละ
หอยกล่องเลยนะเด้อ
ยังอยู่
มึงมานี่กูจะบายมึง
ในถ้วยก็มีลิต
พูดได้อีก
ไปเอาไปหัน
บ้าตีร้านกูนี่
พี่เด้อผู้น่ะคือจังใหญ่เลย
ยิกยิกเอง
เอออีผู้ ผู้ร้านมันยาจันนะบอก
อืม
สีช้างไปคือผิดมาโว้
มันยมหรอบ่
ไปบอกแม่ครูหุ่นเฮ็ดเวียกมัน
มันไปเป็นร้านมันยาผู้เหรอ
หมอเฮ็ด
อืม
บ่ มันเปลี่ยนอะไรเนาะ
ได้จักชั่วโมงละสุ
ยมไป
มันอยู่เหรอ
จังหน้าที่เหรอ
พญาเป็นเลย
ข่าวมันบ่ดีนะ
น้ำพ้นแล้วมันห่วงอย่างนี้ดาว น้ำพ้นแล้วมันห่วง
เทศไทยกินหลากล้างหมูพี่น้อง ใส่ข่าวน้ำเด้อลูกเด้อ
หกที่สองได้นะ
ปุ่นสองกิโล
ตำสองหก
สองสามเช้าเลยกินเบิดก่อนเลย เฮ้ยโคกนี้ยังไม่เคยจ่ายเบิดราคา
ยัง
ยังยังหา
กินเบิดแล้วพันยังหาคนจ่ายเบิด
ยังหาสปอนเซอร์อยู่ อืม
อ่าว่าให้ เอฟ ซี มาจ่ายเฮานี่แหละสิเป็น เอฟ ซี สิได้จ่าย
เออ
เออให้ เอฟ ซี ยายดาเป็น เอฟ ซี ขอใจ
เออจ่ายเด้อ
หัวใจเป็นละโคกหนึ่ง
<laughs>
ว่าว่าเลยว่าให้ เอฟ ซี จ่ายเฮาเด้อเฮ้ยสิได้จ่าย
ก็หัว
ถ้าจะซุปเปอร์ตามาจ่ายคือ
เออ คันเจ้าของส่งจ่ายแล้วคือ
เออ เอฟ ซี เฮาเลยเป็นเอฟ
เออ
ซี
ตอนแรก เอฟ ซี ขอยเบิ่งกูมือจ่ายให้ด้วยนะ
มา
เออ มันกินน้ำแซ่บเฮ้ยกินกกอันนี้กันเนาะเออ
จ่ายค่าส้มตำ
อิ่มแล้ว
มันหวานที่มันตาล
เขา
หวาน
คือบี
อิ่มแล้ว
เฮากินแบบ
น้ำตาล อิ่มแล้วลูกเจ้านะ
ขมๆมันหวานนะแซ่บลวก
เออ
โอ้ยเบิ่งแม่งัดมันเบิ่งเขามักลวกลวก
แห้งแซ่บ
โอ้ถ้าแม่นเฮากินช่วงเฮาอั่นเฮ็ดเฮือนน่ะเจ้าว่าบ่ได้กินบักพร้าว
อ่าพอดี
ว่าสิกินมื้อนั้นและมื้อนี้มีเวลา
ว่าวอยู่กับนะเคยว่าให้นะเคยไปเอาผมบ่ได้ได้กิน
คือบ่เอามาขายนะ
มาหยัง
โอ้ยมันบ่ดกเฮ้ย
ภาพนี่แหละอันน่าเราซื้อ
มันหมด
ขึ้น
สำนี
ลาย
มา
พอดีเห็ดขนม
ขึ้นมาแล้วพัดอัน
เออมันมากินได้แม่มะพร้าวเขาเป็นอะไรได้ปะปลูกตั้งแต
มันตายหลอดห่ลายนะเท่าไดปีเฮาว่าเอ้าเกิดถอดออกมาแต่ปีพัดเป็นบักพร้าวหลอด
หลายปีแหละ
เออเนาะ
อือหือให้เราไปเลยนะ
หากบ่เฮิงแล้วสิได้กินหัวมันเบิ่งคัก
ซึ่งมันเขาบอกว่าละนะ
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนาะ
เบิดช่องหน่อยเฮาก็ดี
อือ
อันนี้นะแสดงว่าเขากินลายกว่าหมูเขากินลายเลย
ปลูกปลูกแล้วได้เป็นหมากแล้วพัดสิเว้าเรื่องตัดมันที่มะพร้าวแม่นหยังลูกบ่บ่นน้องลูกมามาเขาพบลิน
มันหมากคมๆนะ
เอาเลย
กับเขานะลูก
จีกนะยกเหงา
เทพไทยมามามาไว้ไว้ความเขา
ยาว
ย่าห้ามจะลิ้นน้ำ
ยิ้มหน่อยเทพไทยมาไหมลูก
ได้จะได้ขายเลยด่าคุณกด
มากินข้าวอีกไว้แม่มึงหายังยังกินมันอิ่มลูก
อ๋อ มาแม่ป้อนมา
เขาไป
กินให้มันอิ่มลูก
จืด
กินกินพอ
มันก็เล่นซื่อ
กินอิ่มแล้วจังไปเล่น
บ่ได้ขายเลย
โอเคแล้วมันนี่มา
บ๊ายบาย
อืมเกลี้ยงบาดนี้
จบคลิปสำนีก่อนเด้อพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านจ้าว่าเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวสาวตัวนี้ขอบพระคุณหลายๆเด้อที่กดไลค์กดแชร์เบิ่งคลิปให้น้องละมีความสุขหลายๆพี่น้องเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บายทางใดวะ
บ๊ายบายเร็วๆ
ทางใดวะเอาบายบายโอ้ทางนี้ก็บายบาย
น้องลุง
ทางลงก็บายบาย
น้องลุง
บา
โอ้ทางนั้นก็บายโอ้
ย
โอ้โหทางหน้ากับบ๊าย
โอ้โอ้
ๆเบิด
โอ้
บาย
แล้วเทพ
เอา
เมื่อไหร่ครับ
เบิดแล้ว